คลิปนี้ลง YouTube แน่นอน กูเอาลงแน่ๆ มีความสุขว่ะชอบว่ะ อยากเจออย่างนี้ทุกวัน เล่น10เกมเจอเกมเดียวมีความสุขละ แล้วก็คนที่สอง คนดูคนที่สองเขาก็มานอนคา stream เราแล้วก็คนที่สามคุณเป็นใครครับ
Match found.
เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะมาไม่ตลกแล้วนะ ขอแบบ เอาดีๆแล้วฮัลโหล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 ครับฮัลโหลเฮ้ยฮัลโหลครับ นี่กูเล่นกับบอทปะเนี่ย <laughs> พิมพ์ตอบกลับมาผมคือบอทครับ ตลก เอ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 ลอส
Dizzy's up.
เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ย
Got him. Folded.
เฮ้ย
I'm good for three. Right there.
เฮ้ยเอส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 
One enemy remaining.
Here.
เอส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 
Sweet. That went.
จู่ๆก็เก่งพอแบบอารมณ์ดีนะเว้ยคุณอารมณ์ดีแล้วผมยิงได้เยอะเลยถ้าคุณย้อนหลังอ่ะเดี๋ยวจบไลน์นี้ไปคุณย้อนหลังไปอ่ะคุณจะเห็นว่าผมยิงไม่ค่อยได้เว้ยเพราะว่าผมแบบรู้สึกไม่ joy อารมณ์ไม่ดีสุดๆหลายๆอย่างทำให้ แบบว่า
Let's do what we do.
เรื่อง timing เรื่อง sense หรือเรื่องอารมณ์มันแบบว่าวุ่นวายมากแต่พอเจอ Phoenix ไปแล้วแบบโอเคเอแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
30 seconds left.
เอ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 อย่างเงี้ยสภาพเนี้ยเอแน่นอนไม่เซตไม่เซตเลยจันเป็นไง โอ้โหไม่เซน
10 seconds left.
Go get him, buddy.
เฮ้ย
One enemy remaining. Spike down A.
อะไรวะน่ะ
Don't worry, friends.
Nice. ชอบอ่ะเวลาพูดอะไรแล้วแบบว่าเป็น Radiant แล้วแบบเดาถูกตลอดอะ My sense อะเก่งเวอร์ ตบมือให้ตัวเองครับ ตบมือให้ตัวเองขอบคุณมากครับผม เออว่าผมก็รู้สึกว่าโอเคตัวเองก็แบบว่าดีเว้ยแบบโอเคนะการที่แบบทุกคนเขาเข้ามาดูแต่ว่าเขาไม่พิมพ์อะไรเลยแบบบ่งบอกว่าเขาดูเราอยู่แต่เขาแค่ไม่อยากพิมพ์คือเขาไม่อยากคุยกับกูอะ เฮ้ย
Nice.
โอ้ ยูรู้ดูอะไรอะ No no โยรู้ no อ๋ออ๋อมออ๋อเอเมน อ๋อเอเมนโยรู้ โยรู้ โยรู้ โยรู้กูมาแล้ว ต่อจากฟินิกก็โยรู้นี่
Last player standing.
Low, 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 low.
โยรู้ โอเคโอเค
One enemy remaining.
เฮ้ย
Spike down, attacker spawn.
หรือว่าอ่านเกมล่วงหน้าเป็นนาทีเลยเหรอวะ
30 seconds left.
เฮ้ย
Clutch.
เฮ้ย
Nice.
Why
Anyone else think they can kill a god?
What
Ain't no way.
มันเห็นอนาคต
Yoru, you are cracked.
คุณก็เห็นใช่ไหมว่ามันอยู่กันแค่ สองคนแต่ว่ามันไม่ขยับเขยื้อนคือมันเหมือนเห็นอนาคตอะ ทีมปาฏิหาริย์ มีสายตาการไกล มีความมุ่งทะยานสู่ฟ้าอะไรของคุณ เอเอเอชัว
Mosh pit. My territory, my rules.
อ่ะมาตีอันตี
Saw you, little homie.
โอ้
One enemy remaining.
สวยจัด
Dizzy's up top.
Last player standing.
โอ้โห ลูกซองมันยิงได้แค่นี้อ่ะ ปืนพกก็แบบกระสุนหมด
Clutch.
โอ้ ดู โอ้ดู
Switching sides.
ทุกคนครับดูสกอร์ทีมนั่นดิ
You got this.
Cutting through.
Plant the spike, Wings.
ได้ยิงนะได้ยิงน้องสวย
Spike planted. Thanks, Wings.
Here. One enemy remaining.
สวยจัด สวยมาก
Now get out.
<coughs>
Cover going out.
มีเคลียร์ปะเคลียร์ละ
Right there. Wingman's planting.
โอ้ย
Prepare for hellfire!
น้อง
Wingman's down.
น้อง ทำน้องเหรอทำน้องเหรอ ทำน้องเห รอ
And you're done.
ทำน้องเหรอหืมโอ้โอ้โอ้ อันติ
Last player
Dizzy's up top.
เฮ้ย
standing.
Somebody's there.
มาดิ
Gotcha.
One enemy remaining.
มาดิมาดิโอ้ ผมกดเอฟเฟกต์แบบ ฮาปะหนุกปะ ตบมือให้หน่อยครับ ถือว่าสนุกครับผมขอบคุณมากขอบคุณที่ตบมือให้ครับ
Up and away. Someone's there.
B site
Shadows traveling.
B3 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 สวยจัดเพื่อนรู้งานผมเป็นรู้งานว่ะ แพนครับ
Wingman's gonna plant spike. Spike's ticking. Thanks, little man.
Cover going out.
เห็นแค่ตัวเดียว
Mosh pit.
เฮ้ย
Last player standing.
ดอกอ๋อ
One enemy remaining.
Cornball. It's all you, little homie. I'm out. Let's go.
Reloading.
อ้าวตบมือดีครับรออะไรอ่ะ
30 seconds left. Last player standing.
ตึงแล้วพุทธอะไรนักหนาล่ะ สวย มา อ๋อโอเคไม่เป็นไร
No escape.
Nice.
Dizzy's up top. They shot her.
Last player standing. Spike down A.
Dream big, make it happen.
คือจะสู้หรือยังไงพุทธพุทธคืออะไร นับถือพุทธหึ
You want to play? Let's play.
ไม่ปืนว่ะ
My territory, my rules!
Spike down, attacker spawn. Last player standing.
สลิงสลิงชัวร์ชัวร์ชัวร์สลิง